สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะวันนี้โบก็จะพามาดูเมล็ดนะคะที่เราได้เพาะกันเมื่อ วันก่อนนะคะวันนี้ก็ครบ2วันเต็มๆแล้วนะคะในการเพาะเมล็ดของเราอันนี้ที่โบถ่ายภาพให้ดูกว้างๆนะคะเพื่อที่จะให้ดูว่าโบวางถาดนะคะไว้ในร่มแบบไหนนะคะก็คือ โบวางไว้ใต้ชายคาบ้านนะคะที่มีต้น หูกระจงบังอยู่บังแดดอยู่นะคะแต่ว่าช่วงประมาณ4โมงนะคะ4โมงประมาณ 3-4 โมงเย็นเนี่ยก็เริ่มจะมีแดดส่องมาตรงนี้แล้วนะคะโบไม่ได้วางในร่มที่ไม่โดนแดดเลยนะคะก็มีโดนแดดบ้างนะคะแต่ว่าเราไม่ได้วางไว้ในพื้นที่ที่แดดจ้าเลยนะคะเพราะว่าเมล็ดเขายังอ่อนๆต้นกล้ายังอ่อนๆโบก็เลยวางไว้ในร่มก่อนนะคะแต่ว่าหลังจากวันนี้นะคะเอาลงช่องฟองน้ำปกติเราก็สามารถที่จะวางกลางแจ้งแดดจ้าได้นะคะหรือว่าถ้าจะวางไว้ในโรงเรือนก็ยิ่งดีเลยนะคะก็จะได้ ผักของเราก็จะได้ มีสภาพอากาศที่ไม่ร้อนมากนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นต้นกล้านะคะ ครบรอบ2วันแล้วนะคะในวันนี้โบก็จะย้ายลงช่องฟองน้ำปกตินะคะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกจะย้ายเป็นพรุ่งนี้เช้าหรือว่ามะรืนก็ได้นะคะแต่ว่ารากของต้นกล้าก็จะเริ่มยาวมากๆแล้วนะคะช่วงนี้นะคะรากของต้นกล้าเนี่ยก็จะกำลังหยิบง่ายเลยดึงง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวโบดึงให้ดูนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงขึ้นมา เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าใช้มือมันก็ค่อนข้างที่จะทำให้ต้นช้ำนะคะโบก็จะใช้เป็นพอเสบนะคะเป็นที่หนีบเนี่ยค่อยๆหนีบขึ้นมานะคะเดี๋ยวโบจะไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ อันนี้โบก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้โบก็ได้นำฟองน้ำนะคะไป ใส่น้ำนะคะแล้วก็นวดจนชุ่มแล้วนะคะแล้วก็จะมีเป็น พอเซปนะคะหรือว่าที่คีบที่หนีบของเราเนี่ยของโบจะใช้เป็นทั้งแบบปลาย เอียงแบบนี้แล้วก็ปลายตรงนะคะแต่ที่จริงมันสามารถใช้เป็นแหนบหรือว่าอะไรก็ได้นะคะที่มาช่วยหนีบนะคะถ้าเราจะใช้เป็นมือเนี่ยต้นกล้าของเรายังอ่อนๆอยู่นะคะโบเกรงว่าต้นอาจจะช้ำได้นะคะโบก็เลยจะใช้เป็นแหนบหรือว่าอะไรก็ได้นะคะแบบนี้มาค่อยๆหนีบขึ้นมาแล้วก็เสียบลงไปในช่องของฟองน้ำนะคะโดยที่โบจะใส่แค่น้ำเปล่าไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมก็คือจะเลี้ยงน้ำเปล่าไปประมาณ 4-5 วันนะคะหรือว่าไม่เกิน7วันเนี่ย นะคะช่วง 4-5 7 วันเนี่ยคุณผู้ชมต้องเติมปุ๋ยให้กับต้นกล้าของเราแล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมไม่เติมปุ๋ยให้กับต้นกล้าเนี่ยก็ช่วงเวลาประมาณ ถึง7วันขึ้นไป8วัน10วันอะไรก็แล้วแต่นะคะต้นกล้าก็จะมีลักษณะอาการที่จะใบเหลืองนะคะใบเหลืองแล้วก็ใบเปื่อยแล้วก็ร่วงโรยแล้วก็ตุยไปในที่สุดนะคะก็เลย สามารถที่จะให้ปุ๋ย ต้นกล้าของเราได้ตั้งแต่อายุ5 ถึง 7 วันเลยนะคะสะดวกวันไหนก็ค่อยใส่วันนั้นก็ได้นะคะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะมานำต้นกล้าลงในฟองน้ำกันเลยค่ะ เดี๋ยวโบจะถ่ายให้คุณผู้ชมดูมุมใกล้ๆก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการดึงค่อยๆดึงต้นเมล็ด ต้นกล้าของเราขึ้นมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ ใช้ฟอร์เซปอีกอันนึงแหวกออกแล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ทำอย่างเบามือนะคะคุณผู้ชม หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเนี่ยทำแบบนี้ต้น กล้าจะไม่ช้ำหมดเหรอจะตุยเย่ไปก่อนหรือเปล่านะคะ โบก็พาคุณผู้ชมทำแบบนี้มาตลอดเลยนะคะ ก็ยังสามารถที่จะปลูกได้อยู่นะคะคุณผู้ชมนะคะ ไม่เป็นอะไรแค่เราทำอย่างเบามือแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเรา ดึงขึ้นมาเลยเนี่ยมันอาจจะรากขาดได้นะคะ ถ้ารอให้ถึง 2-3 วัน 4 ถึง 3 วันอย่างเงี้ยรากก็จะยาวมากกว่านี้อีกนะคะ ก็จะดึงขึ้นมาจากฟองน้ำยากนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่ารากขาดมันก็ยังสามารถที่จะเพาะได้ปกตินะคะคุณผู้ชม ยังปลูกได้ปกติเลยนะคะ ไม่เป็นอะไร ในการเพาะเมล็ดนะคะ ก็เหมือนที่โบพูดนะคะ มันก็สามารถที่จะเพาะได้หลายๆแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะในดินก่อนก็ได้นะคะ เพาะในกล่องพลาสติกที่รองด้วยกระดาษทิชชู่ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะใช้วิธีการหว่านแบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมมันอยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหนมากกว่านะคะ เมล็ดที่ดีนะคะ ควรจะงอกภายใน 1-2 วัน แต่ไม่เกิน 3 วันนะคะ ถ้าภายใน 3 วันแล้วเมล็ดยังไม่งอกเนี่ย คุณผู้ชมสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะคะ เมล็ดอาจจะมีปัญหานะคะ ก็อาจจะลองเปลี่ยนเป็น เจ้าใหม่นะคะ หรือว่าเจ้าเดิมที่เขาอาจจะใช้เป็นอาจจะเป็นเมล็ดที่เก่าเก็บแล้วก็ได้นะคะ ก็ลอง ถามเจ้าของร้านเขาดูว่า เป็นเมล็ด นานหรือยังนะคะ ที่จริงเมล็ดมันก็สามารถที่จะเก็บได้เป็นปีๆเลยนะคะ มันก็อยู่ที่ว่าเราจะเก็บ รักษาแบบไหนนะคะ บางคนก็เก็บ ไว้เลยใส่ซองแล้วก็วางทิ้งไว้ตากแดดตากลมไว้เลยอย่างนี้มันก็ใช้ได้ไม่นานนะคะคุณผู้ชม เหมือนที่โบพูดก็คือถ้าเราอยากจะเก็บไว้ใช้นานๆนะคะ เราก็เก็บใส่กล่องพลาสติกหรือว่ากล่องกระดาษก็ได้นะคะ แล้วก็เก็บไว้ใน ตู้เย็นช่องปกตินะคะ หรือว่าถ้าจะเก็บไว้ใช้นานๆข้ามปีแล้วก็เก็บไว้ในช่องฟรีซก็ได้นะคะคุณผู้ชม พอเราจะใช้เราค่อยเอาออกมาวางไว้ข้างนอกห้องอุณหภูมิปกตินะคะ แล้วก็นำมาเพาะแบบนี้นะคะ โบก็จะวางไว้แบบนี้นะคะ เป็นเวลา 5-7 วันนะคะ ก็จะเริ่มให้ปุ๋ยนะคะ โดยที่ปุ๋ยที่โบใส่เนี่ยสูตรที่โบใช้นะคะ ก็คือโบจะใช้3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรตลอดการปลูกเลยนะคะ แต่ว่า ก็จะมีผักบางชนิดนะคะ ที่เราจำเป็นที่จะต้องลดปุ๋ยให้เขาด้วยนะคะ อย่างเช่นที่โบเคยปลูกมาก็จะเป็น mini cos แล้วก็เป็น red colon นะคะ หรือว่าสลัดแดงนั่นเองที่เราจำเป็นที่จะต้องลดปุ๋ยให้เขาเลยนะคะ เพราะว่า ผัก2ชนิดนี้ที่โบปลูกมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีปัญหา ตรงปลายยอดนะคะ ปลายยอดของผักสลัดเนี่ยมันจะไหม้นะคะ มันจะมีลักษณะเป็นไหม้ๆแล้วก็ดำๆนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามันไม่ใช่โรคอะไรนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่ว่าปุ๋ยเข้มเกินไปเท่านั้นเองแล้วก็ประกอบบางทีก็ประกอบกับอากาศสภาพอากาศนะคะ ที่อาจจะร้อนบ้างสลับกับฝนบ้างอย่างนี้ มันก็สามารถที่จะให้ผักสลัดของเราน่ะเป็นยอดไหม้ได้นะคะคุณผู้ชม ถ้าเคยใช้3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรแบบนี้ก็คุณผู้ชมก็ลองลดมาสัก2 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรดูนะคะ ในกรณีที่เป็นปลายไหม้นะคะ แล้วก็ ส่วนมากจะเป็น ผักสลัดที่มีใบหนานะคะ ก็คือเป็นคอสนั่นเองนะคะ แล้วก็ปัญหาอะไรอีกที่คุณผู้ชมเจอนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นต้นกล้ายืดใช่ไหมเอ่ย จะมีปัญหาเรื่องต้นกล้ายืดกันนะคะ ก็ ช่วงหน้าฝนอาจจะลำบากหน่อยนะคะ คุณผู้ชมถ้าเราผ่านช่วงหน้าฝนไปได้เนี่ย ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างก็จะดูง่ายขึ้นนะคะ ทั้งแสงแดดทั้งสภาพอากาศแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้การเราเพาะผักสลัดเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าแสงแดดก็จะมีทุกๆวันนะคะ ถ้าเราสลับกับฝนอยู่แบบนี้นะคะ ผักของเราก็ เกิดความเสียหายได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นยืดหรือว่าการวางถาดไว้กลางแจ้งอย่างนี้นะคะ แล้วลืมเอาเข้าร่ม ฝน เม็ดฝนก็มากระทบกับ ต้นกล้าผักสลัดอ่อนๆแบบนี้ก็ทำให้รากนะคะ ถอนขึ้นมา อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน แล้วก็เป็นปัญหาเรื่อง ผักเหลืองนะคะ ผักเหลืองแล้วก็รากเป็นสนิมนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร ที่โบเคยเจอก็คือพอฝนตกบ่อยๆเข้า ฝนตกบ่อยๆเข้านะคะ ผักสลัดที่เราเลี้ยงโตมาจนถึงอายุ 30 กว่าวันเนี่ย ถ้าโดนฝนบ่อยๆ โดนฝนบ่อยๆ รากเขาจะมีลักษณะที่จะเป็นอาการเหลืองๆนะคะ คุณผู้ชม ถ้าเป็นหน้าฝนนะคะ รากจะมีอาการเป็นเหลืองๆ แล้วก็ ใบก็จะเหลืองนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเติมปุ๋ยใส่นะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้ เนื่องจากว่ารากของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดซึมธาตุอาหารนะคะ ไปเลี้ยงใบเลี้ยงลำต้นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นกับทุกสวนนะคะ อันนี้ก็คือโบพูดให้ฟังเฉยๆว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าอาการใบเหลืองเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะปุ๋ยอ่อนเสมอไปนะคะคุณผู้ชมลองสังเกตรากของผักสลัดของเราดูนะคะ ถ้ารากยังปกติอยู่เนี่ย เราก็มาตรวจเช็คดูว่า ใช้เครื่องวัดค่า EC ดูนะคะ ว่าปุ๋ยเราอ่อนเกินไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้ารากผักสลัดของเราไม่สวยนี่ก็ต้องมาดูอีกนะคะว่า เป็นเพราะรากหรือเปล่ารากเหลืองรากเน่านะคะ ราก มีปัญหาแบบนี้นะคะ อาจจะส่งผลให้ผักของเราเน่ะใบเหลืองก็ได้อีกเช่นกันนะคะ มันก็ต้องดูประกอบกันหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งโบก็ฟันธงให้ไม่ได้เลยว่าเป็นแบบนี้ ผักเป็นแบบนี้สาเหตุเป็นเพราะอันนี้อันนี้นะคะ เราก็ต้องไปไล่ดูทีละสาเหตุนะคะ ว่ามันเกิดได้จากอะไรบ้างนะคะ แต่พอเราผ่านไปสักรอบสองรอบอย่างนี้สามรอบ หรือว่าผ่านไปสักทุกฤดูนะคะ ที่เรา พื้นที่ของเราอยู่แบบนี้ก็ มันก็จะเก็บเป็นประสบการณ์เราก็จะเก่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมเราก็สามารถที่จะช่วงฤดูนี้ผักมีปัญหาอันนี้เราควรจะแก้แบบนี้นะอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมช่วงถ้าพื้นที่ของโบเนี่ยก็จะมีอยู่3ฤดูนะคะ จะมีหน้า ร้อน หน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวนะคะ มี3ฤดู สำหรับ พื้นที่ของภาคใต้เนี่ยอาจจะมีทั้ง2ฤดูหรือเปล่านะคะ มีฤดูอะไรบ้างโบก็เรียกไม่ถูกนะคะ ฤดูฝน ฤดูมรสุมหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะ มีสภาพอากาศที่แตกต่างกันนะคะ ภาคเหนืออาจจะ อากาศเย็นๆนะคะ ปลูกอะไรก็จะง่ายหน่อยนะคะ เพราะว่าผักสลัดเนี่ย ที่ รู้ๆกันมาก็คือเป็น ผักที่ ชอบอากาศเย็นๆนะคะ ชอบอากาศ หนาวๆนะคะ ช่วงอุณหภูมิ ไม่เกิน 30 องศาเนี่ยปลูกผักกำลังดีเลยนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย ผักจะล้นตลาดนะคะ ลองสังเกตดูได้เลยนะคะ ผักจะล้นตลาดเนื่องจากว่า ไม่ว่าจะเป็นการปลูกดินปลูกแบบไฮโดรเนี่ยก็คือง่ายหมดเลย การจัดการอะไรง่ายหมดนะคะ ยกเว้นถ้ามีหนอนกับนกเนี่ยก็คือจัดการยากนะคะ แต่ว่าพวก อื่นๆน่ะก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคะคุณผู้ชม แล้วก็ปลูกผักได้สวยด้วยนะคะ ช่วงอายุ ยังไม่ถึง 45 วันเนี่ยอาจจะได้เก็บเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าบางท่านก็โอ้โหแบบปลูกยากซะเหลือเกินนะคะ ปลูกมาทีไรก็ รากช็อตรากเน่าใบเปื่อย ยังไม่ทันจะโตหรือว่าตอนเลี้ยงต้นกล้ามานะคะ ตอนเลี้ยงต้นกล้าจนถึงอายุ 14 วัน 15 วันเนี่ยต้นกล้าสวยรากขาวเลยนะคะ แต่พอย้ายลงกล่องปลูกเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหานะคะคุณผู้ชม ก็เอาใจช่วยด้วยกันแล้วกันนะคะ ที่จริงเนี่ยถ้าจะปลูกเนี่ยเริ่มต้องเช็คค่าน้ำที่บ้านตัวเองก่อนนะคะว่า เหมาะสมกับแก่การปลูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยอาจจะใช้น้ำไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นน้ำประปาอย่างนี้นะคะ การใส่คลอรีนของแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันอีกนะคะ อันนี้การจะปลูกก็เลยเราต้องจำเป็นต้องเช็คค่าน้ำค่า pH ค่าความเป็นกรดเป็นด่างอะไรนี่แหละนะคะ ของน้ำก่อนนะคะ ว่าเหมาะสมหรือเปล่านะคะ ส่วนที่บ้านของโบเองเนี่ยโบ เคยเช็คตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มที่จะปลูกเลยนะคะ ที่บ้านโบใช้เป็นน้ำบาดาลนะคะ ตรวจเช็คดูก็คือบาง ช่วงฤดู หน้าร้อนเนี่ยค่า pH ของน้ำน่าจะอยู่ประมาณ7กว่าๆนะคะ7กว่าๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงแบบนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6.8 ประมาณนี้นะคะ 6.8 แล้วก็ ถึง 7 ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าโบน่ะปลูกผักได้ปกตินะคะ ไม่ได้มีการปรับค่าน้ำอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย แต่ว่าถ้าบางพื้นที่เนี่ยถ้าอยู่ระหว่าง 7 นี่ อาจจะปลูกผักยากนะคะ อาจจะต้องได้ปรับค่าน้ำด้วยนะคะ ก็ต้อง ลองดู เราก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบร้อน แต่ว่าใครที่อยากจะ ทำเพื่อเป็นอาชีพเลยเนี่ยก็ค่อยๆทำนะคะคุณผู้ชม ค่อยๆลองดูว่าเราชอบมันไหมที่เราทำแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งปุบปับเลยนะคะ ค่อยๆทำทีละน้อย แต่พอ เราทำไปแล้วรู้สึกว่ามันง่ายแล้วเราหาลูกค้าได้นะคะ ลูกค้าเรา มีเพิ่มขึ้นแล้วลูกค้าเรามีความต้องการปริมาณผักที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราค่อยลงทุนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่า ช่วงนี้ใครๆก็ปลูกได้นะคะ ใครๆก็อยากจะลองปลูกใช่ไหมคะ อาจจะมีเป็นชุดทดลองปลูกอย่างนี้ แต่ว่าโบไม่ได้มีจำหน่ายนะคะ โบก็ เพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างมันหาซื้อได้ง่ายๆนะคะคุณผู้ชมโบก็เลยไม่ได้เอานำมาจำหน่ายนะคะ เพราะว่าด้วยเวลาของโบเองด้วยโบก็ไม่ค่อย ที่จะพร้อมสักเท่าไหร่นะคะ แค่ตอบแชทคุณผู้ชมเองโบยังตอบช้าเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ1ถาดนะคะเหลืออีกพวกนี้เดี๋ยวโบค่อยจะหยิบใส่อีกนะคะ เดี๋ยวเวลาจะเยอะเกินไปนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะลองปลูกนะคะ ในช่องของโบเนี่ยโบก็ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอเยอะแยะมากมายเลยไว้ให้ดูนะคะ ทั้งทำเป็นอัปเดตรายวันเลยก็มีนะคะ หรือว่าทำเป็นแบบคลิปเดียวให้คุณผู้ชมเลยก็มีนะคะ ก็อาจจะฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างคุณผู้ชมก็ไปหาดูท่านอื่นๆอีกเพิ่มเติมนะคะ ว่าวิธีการเนี่ยไปในทางเดียวกันไหมนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้รู้ว่าเนี่ยท่านนี้ท่านที่หนึ่งเนี่ยก็ทำแบบนี้คล้ายๆกันเลย ท่านที่สองก็ทำแบบนี้คล้ายๆกันเลยเนี่ยใช่แนวทางมันควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้จริงๆนะคะ คุณผู้ชมก็ค่อยลงมือทำก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละท่านก็มีวิธีการเป็นของตนเองนะคะ มีวิธีการนับต้นกล้าหรือว่าการใส่ปุ๋ยในช่วงอายุเท่านั้นเท่านี้อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ปุ๋ยแต่ละสูตรแต่ละเจ้าอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เหมือนที่โบใส่เนี่ย ก็คืออัตราส่วนที่โบใส่ก็คือ3ซีซีต่อน้ำ1ลิตรสำหรับผักสลัดนะคะ แล้วก็อัตราส่วน5ซีซีต่อน้ำ1ลิตรสำหรับผัก ไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคะน้าผักชีต้นหอมอะไรต่างๆนี้นะคะบางเจ้าเขาอาจจะให้ใช้แค่ 2.5 หรือว่า2ซีซีแค่นั้น หรือว่าบางเจ้าอาจจะให้ผักสลัดเนี่ย5ซีซีต่อน้ำ1ลิตร อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้จำหน่ายนะคะ ผู้จำหน่ายปุ๋ยนะคะคุณผู้ชมฟังให้ดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเนี่ยโบบอกว่าให้ใส่3ซีซีก็3ซีซีกับโบไปเลยทั้งที่ซื้อปุ๋ยมาเขาให้ใส่5ซีซีผักของเราก็จะมีปัญหาได้นะคะคุณผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้ก็พูดมากเว่นเวอร์มา นานแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมถึงแม้ว่าโบจะพูดเข้าใจไม่เข้าใจบ้างนะคะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขก็แล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย